ข่าวแรกค่ะ เดี๋ยวไปดูกิจกรรมนี้กันค่ะ รัฐบาลนะคะคุณผู้ชมได้กำหนดจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ค่ะ เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพครบ 100 ปี 20 กันยายน 2568 ค่ะ ขอเชิญทุกท่านนะคะ ร่วมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพครบ 100 ปี 20 กันยายน 2568 โดยมีกำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ 20 ถึง 27 กันยายน 2568 ณ วัดสุทัศน์เทพวราราม ซึ่งมีพิธีเจริญพระพุทธมนต์และทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศล และพิธีวางพุ่มดอกไม้ ถวายราชสักการะนะคะ ในวันเสาร์ที่ 20 กันยายน 2568 ณ วัดสุทัศนะ ขออภัยค่ะ ณ วัดสุทัศน์เทพวรารามนะคะ ส่วนระหว่างวันที่ 20 ถึง 27 กันยายน 2568 ก็จะมีกิจกรรม ได้แก่นิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ ถ่ายทอดพระราชประวัติและพระราชกรณียกิจ การแสดงเฉลิมพระเกียรติ การสาธิตมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม การออกร้านจำหน่ายสินค้าและผลิตภัณฑ์ มีนิทรรศการสวนแสงอันเนื่องเกี่ยวกับพระพุทธศาสนา กิจกรรมไนท์มิวเซียม พิพิธภัณฑ์ตำหนักสมเด็จพระสังฆราช กิจกรรมนบปูชนี การประกวดโต๊ะหมู่บูชา หมู่ 9 และมีการประดับไฟโดยรอบบริเวณวัดสุทัศน์ด้วยนะคะ นอกจากนี้ยังมีการแสดงวัฒนธรรมที่หลากหลายภายในงานด้วยค่ะ